คนส่วนมากก็คือจะเป็นคนไร้สถานะทางทะเบียนก็คือเป็นไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะ ก็คือจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลย แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคนไทยที่เกิดในผืนแผ่นดินไทยแต่ว่าไม่ได้แจ้งเกิด อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ บุคคลที่มีปัญหาสถานะ ก็คือจะเป็นคนไทยตกหล่น แล้วทีนี้การเจ็บป่วยแต่ละครั้งนี่ก็คือไม่มีบัตรสุขภาพ ดังนั้นถ้าไม่เจ็บป่วยรุนแรงหรือว่าเจ็บป่วยหนักจริงๆก็จะไม่ไปหาหมอ อันนี้ก็คือจะเข้าไม่ถึง แล้วก็ตัวเด็กเองก็ถูกตีตานะคะ ถูกรังเกียจว่าเป็นลูกของคนไม่มีบัตร เป็นลูกของคนที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ประเทศไทยมีการสำรวจสำมะโนประชากรนะครับ โดยสำนักสถิติแห่งชาติจะไป survey ดูเลยนะครับ แต่ละจังหวัดมีประชากรเท่าไหร่อย่างไร แต่ทุกการสำรวจโดยทางการโดยรัฐบาลของประเทศไทยจะสำรวจคนที่มีบัตรประชาชนเท่านั้น คนที่ไม่มีบัตรประชาชนจะไม่เคยถูกสำรวจอะไรเลยทั้งสิ้น นั้นกลุ่มคนนี้จะเป็นกลุ่มคนที่ประเทศไทยรัฐไทยไม่เคยมองเห็น
มูลนิธิเพื่อสุขภาพและการแบ่งปัน ร่วมกับเครือข่ายแก้ไขปัญหาคนไร้สิทธิ์จังหวัดอุบลราชธานี จัดเวทีสัมมนา ทิศทางการแก้ไขปัญหาคนไร้สิทธิ์ จังหวัดอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม สี่ โรงแรมสุนีแกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บุคคลที่เกิดมานะครับ อาจจะมีข้อจำกัดในการที่จะไปแจ้งเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในอดีต หรือว่าปัจจุบันก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเราจะทำอย่างไรให้บุคคลเหล่านี้ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมาย เพราะถ้าเขามีสิทธิ์ก็ควรจะได้รับสิทธิ์ แต่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์นั้นก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ ไม่มีการสวมสิทธิ์เพื่อให้นะครับผู้คนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ อันนี้เป็นข้อจำกัดที่เราจะต้องพึงระมัดระวังนะครับ อย่างไรก็ตามเราเรียนแล้วว่าถ้าทุกคนนั้นมีสิทธิ์ตั้งแต่เกิด แต่ยังไม่รับรองสิทธิ์เราต้องกระบวนการให้เขาได้รับสิทธิ์
ภายในงานมีตัวแทนจากกรมการปกครอง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี นักสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเครือข่ายภาคประชาสังคม ร่วมแสดงเจตนารมณ์ และยื่นหนังสือประกาศเจตนารมณ์ ต่อทางจังหวัดอุบลราชธานี และกระทรวงสาธารณสุข
โอเคตามนั้นนะครับ โอเครับแล้วครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ
ในส่วนของการดำเนินการของเรานะคะ เรามีการแบ่งเป็นสี่ด้านก็คือเรื่องของการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ ในด้านที่สองก็คือเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะนำพานะคะ ในส่วนที่สามก็คือชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็อันที่สี่ก็คือการผลักดันเชิงนโยบาย เหมือนกับเวทีที่เราจัดในวันนี้นะคะ มันจะต้องมีการผลักดันให้เป็นนโยบายในการที่จะทำงานร่วมกัน
พวกนี้แก้ปัญหาได้ไหมแก้ได้ อันนี้เราจะใช้กลไกภาครัฐนะคะในการลงไปสำรวจไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนอสมเหล่านี้ค่ะลงไปช่วยกันสำรวจหาบุคคลที่ตกหล่นทั้งหลายหาบุคคลที่ติดเข้าไปบ้านกลางหรือถูกจำหน่ายรายการทั้งหลาย คนเหล่านี้จะตกค้างอยู่ในหมู่บ้านชุมชนเยอะเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เขาอาจจะกลัวอะไรก็ตาม เขาก็จะไม่มาติดต่อนะคะ เมื่อเราได้มีการออกไปสำรวจในเชิงลึกได้ข้อมูลมาแล้ว ก็จะมีการเอาเข้าสู่ระบบโปรแกรมปฏิบัติการค่ะ ก็จะออกมาเป็นรายชื่อเลย
ครับรัฐอย่างเดียวไปไม่ได้ครับนะเพราะรัฐมีแค่นโยบายกับบุคลากร แต่ว่าในเจ็ดภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาครัฐถือเป็นหลักแรกนะครับภาคเอกชน ประชาสังคม ภาคสังคม ภาควิชาการ ภาคศาสนา รวมทั้งสื่อมวลชนอย่างท่านๆนะครับมีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายอันนี้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับเจ็ดภาคีเครือข่ายที่เรากล่าวถึงเนี่ยแต่ละคนมีภารกิจต่างกัน แต่จุดจุดเดียวที่เรานำนั่นคือคือความสำเร็จของงาน